สวัสดีครับ Bugbike Shop ครับ วันนี้ขอนำเสนอ เอ่อ Triumph thruxton R นะครับ คันนี้เราจะมาขายนะครับ เราบอกไว้ก่อนเลยคือขายรถคันนี้นะครับอ่า Triumph thruxton R เนี่ย คันนี้ผมแจ้งราคาไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่สนใจนะครับ เปิดที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่นะครับ ทีเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าคันนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ detail รายละเอียดรถคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะอ่ะ ผมจะไล่จากหัวไปท้ายเลยนะครับอ่า หลักๆนะครับผมถ้าพูดถึงที่สุดของคาเฟ่นะ สาย cafe racer เนี่ยยังไงก็ไม่มีตัวไหนเกินตัวนี้นะครับ ก็คือ Triumph thruxton R หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ อ่า เราก็เติม ชุดหัวมันก็คือเป็นหัวโม่งนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็หุ้มงาน Kevlar ในหลายๆจุดนะครับ ให้มันดูเป็นเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนั้น คือของเดิมรถเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรดี เต็มอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้านะครับ เป็น upside down ของโชวานะครับ สามารถปรับได้เห็นไหมอ่า เขาให้ปรับได้นะ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์ในนี่อยู่แล้วนะ ก็เป็นแฮนด์จับตัวโช้คนะครับ คือพวกนี้มันดีมาอยู่แล้วนะ ปั๊มเบรกก็ให้นี่ของดีมาเลย Brembo นะ รู้ๆกันอยู่นะครับ นี่คือของเดิมรถเขา โช้คหลังก็ Öhlins นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับศักยภาพรถเนี่ย กับออปชันที่รถให้มาเนี่ย ในราคา ตอนนั้นราคาเขาเปิดตัวอยู่ประมาณ หกแสนเนี่ย ผมว่าถือว่ามันเป็นรถที่ให้ของมาเต็มนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องของแต่งพูดต่อพูดต่อนะครับ อ่ะ หัวโม่ง Kevlar นะครับ บังโคลนสั้น Kevlar นี่เห็นไหมอ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวแต่งนะฮะ ยางยางยางหน้าเป็นยังไง อ่ะ มีแตกลายงาบ้างนะครับ เนื้อผิวตรงนี้ แน่นอนครับรถใช้งานมา อ่า สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จอดนิ่งนะครับ จอดนิ่ง ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ มีแค่ช่วงแรกๆ แล้วก็จอดนิ่งเลยนะ อ่า ตัวนี้ก็มีกาดหม้อน้ำด้วย เห็นไหม อ่าตัวนี้เป็นตัวแต่งนะส่วนตัวนี้เป็นตัว ที่เขาติดมากับรถนะอ่าจริงๆจำไว้เลยนะครับต้องมีไว้ตัวกาดนี้ นะครับอ่าแคทล่างแคทล่างเรายังคาไว้นะ อ่า แล้วนี่ก็เป็นท่อแต่ง อ่า ท่อตัวนี้ก็เป็น full system นะครับไม่ผ่านแคทอย่างที่ท่านเห็นนะเดี๋ยวผมกดให้ดูเห็นไหม คอมาเลยแล้วก็มายิงใส่ปลายท่อตัวนี้ปลายตัวนี้เป็นปากทองเหลืองนะครับเห็นไหม อ่าข้างในมีใยแก้ว อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขม่าวควันมันได้ บังไปแล้วนะครับประมาณนั้นอ่า ผิวอ่า นี่เป็นไง Kevlar นี่ก็ Kevlar ฝาข้างเนาะฝาข้างตัวนี้ก็เป็นตัวแต่งนะ แล้วก็ไปหุ้ม Kevlar อีกทีนึง ตัวนี้ก็เป็น Kevlar นะฮะหุ้มหมดหุ้มหมด นะครับเป็นผ้าแท้ด้วยนะ อันนี้อาจจะมีคราบนิดนึง ตรงนี้ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าถ้าตัวนี้มันขึ้นคราบอะไรอย่างเงี้ย ผมให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะค่อนข้างเก็บงานยากแล้วก็รักษาความสะอาดยากนิดนึง นะครับเป็นปกติของมันนะ โอเค ไฟเลี้ยวนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเป็นตัวแต่งเหมือนกันนะ แล้วนี่นะครับ ตัวแต่งเหมือนกันนะ โช้คหลัง Öhlins Triumph นะครับปรับระดับได้เนาะ ความหนืดได้ ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่อย่างแพงเลยนะฮะอย่างแพงเลย เขาก็ให้ติดรถมานะถือว่าเป็น กำไรผู้ใช้งานนะครับ โซ่สเตอร์ยังเหลือนะฮะ อ่าให้ดูให้ดู ชัดเจนทุกมุมนะฮะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ สอบถามกันมาได้ทุกช่องทางการติดต่อนะครับเห็น วิดีโอนี้ที่ไหนก็ถามมาได้เลยนะ ท้ายครอบท้ายนะครับก็หุ้ม Kevlar ตัวนี้ก็ถอดได้นะ ป้ายทะเบียนแบบติดท้ายสั้นเลยนะฮะแล้วก็มีไฟแต่งตัวนี้นะ อ่ะแป๊บหนึ่งผมให้ดูชัดๆนี่ ตัวนี้ก็เป็นงานพิมพ์เขียนมือนะฮะมูนอาย ตัวนี้มันจะมี การย่นของเจ้าตัว แลกเกอร์ที่เคลือบผิวมันอยู่หน่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า เราจอดนานไม่ได้ดูแลรักษาอาจจะโดน แดดนิดนึง นะคิดว่าเป็นอย่างนั้น นะครับแต่ไม่ได้มีผลอะไรนะเพราะว่าข้างในเนี่ยผิวงานมันก็ยังเป็นผิวงานที่ ดีอยู่นะครับนะ พวกนี้ก็เป็น Kevlar อย่างที่บอกเห็นไหมเห็นเงาผมเลยชัดแจ๋วเคลือบแลกเกอร์ยังดีอยู่เลย สวยใสนะฮะ อ่า นี่มาดูข้างหน้า เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังแน่นอนนะครับก็ให้ดูผิวงานกันก่อนนะอ่าเป็นยังไงบ้างนี่นี่มีการกดโช้คลงนิดนึงนะให้มันดูแบบ balance balance กันหน่อย สมกับเป็น cafe racer ให้ดูรอยขนแมวนะครับไม่มีปกปิดนะ มีแน่นอนนะฮะ มุมมองด้านกว้างนะครับทางฝั่งซ้ายนะ กระจกปลายแฮนด์นะฮะ ทัศนวิสัยเนี่ยชัดเจนนะฮะไม่มีอาการสั่น นี่เห็นไหม ในรอบสูงๆไม่สั่นนะฮะเรามีการขับกันแล้วนะฮะ ติดไว้ให้มันเก๋ๆเฉยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทให้ฟังกันอ้อลืมนี่นี่นี่ให้ดู มีคราบด่างนิดนึงนะอาจจะเกิดจากน้ำยาหรืออะไรสักอย่างนึง ตัวนี้นะครับ มันเปลี่ยนชิวได้นะถ้าใครสนใจ ไม่งั้นก็ถอดออกไปเลย เลขไมล์เป็นยังไง อ่ะให้ดูกัน นี่นะครับ อ่า ให้ดูไปเลย ทุกอย่างปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นี่คือรอบเสียงเดินเบานะครับผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ท่อเดิมนั้นค่อนข้างจะ หมายถึงท่อที่ติดรถเนี่ยนะ ดุและโหดนะครับ ก็ลองดูสำหรับคนที่สนใจ ผมเบิ้ลให้เป็นพิธีก่อน นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเช็คระบบไฟกันนิดนึง ซ้ายเนาะอ่ะดูขวา เบรกนะครับ ไฟหน้าก็ปกติ ไฟฉุกเฉินดูเป็นไง <laughs> โอเคนะครับทุกอย่างปกติหมดอ่ะเดี๋ยวมาฟังจังหวะเปิดคันเร่งกัน แบบโหดๆกันหน่อยนะฮะ รถคันนี้ ถ้าไม่ใช่ออกทริปก็แทบจะไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังจังหวะเปิดคันเร่งกันนะครับ โอ้โห มันสะเดาเห้านะฮะ อ่ะโอเคตามนี้สำหรับคนที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ ใครสนใจก็ทักทายกันมาทุกช่องทางที่ได้เห็น ในคลิปนี้ปรากฏนะครับอ่ะก็ฝากกันด้วยอยู่ที่ Bugbike Shop นะครับผม Facebook นะก็คือ Bugbike Shop YouTube ก็ Bugbike Shop นี่แหละนะฮะ line ไอ ดี ก็ B U G B I K E S H O P Bugbike Shop ตัวติดกันหมดนะครับก็ติดต่อตามช่องทางนี้ครับแล้วก็หรือไม่ก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูใครสนใจทักทายกันมานะฮะ thruxton R หนึ่งพันสองร้อย นะครับอ๋อลืมบอกไปสุดท้ายนะ รถคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับอ่าปี สองพันสิบหก เลยนะครับ แล้วก็ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลองทักทายกันมาดูนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ